นานนะครับ การเดินก็คล่องตัวดีนะครับ ความแน่นของมัดกล้ามเนื้อส่วนของสะโพกบั้นท้ายอะไรเขากลมกลืนดีนะครับ ความกว้างของสันหลังนะครับ แข้งขามีช่วงขาที่ยาวนะครับ กล้ามเนื้อท้ายเต็มดีนะครับ ส่วนของไหล่ของส่วนหน้าก็ก็ถือว่ามาสมสมส่วนสมสมตัวนะครับ ก็ตัดสินเลยนะครับ ก็คงประมาณนี้นะครับ ใครเห็นว่าให้หมายเลขสามได้ลำดับที่หนึ่งครับ ใครเห็นว่าสมควรแชมป์วันนี้ให้หมายเลขหกครับ ยอมแพ้ ดังนั้นเป็นมติของมหาชนนะครับ ให้หมายเลขหกในลำดับหนึ่งครับ
รางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งของกระบือเพศผู้สีดำรุ่นฟันแท้ สองถึงสามคู่
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
นะคะ ได้แก่เจ้าปีใหม่นะคะ ลูกของเงินอุทัยจากสิริลักษณ์ฟาร์มจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ และตัวที่ได้อันดับที่สองนะคะ ได้แก่เพชรทองคำค่ะ ลูกทองใบจากประสานเนตรฟาร์มจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ หมายเลขสามตัวที่ได้รางวัลที่สามนะคะ ได้แก่โชคศรีขอค่ะ ลูกเจ้าเก้าเจริญนะคะ จากบุตรศรีวงฟาร์มจังหวัดสุรินทร์ค่ะ และรางวัลชมเชยอีกสองรางวัลนะคะ ได้แก่เจ้าบานค่ะ จากมาชาฟาร์มอุทัยธานีค่ะ หมายเลขห้าได้อ๋อ ระวังค่ะระวัง ระวังค่ะ
ขอให้ขึ้นนะฮะใจเย็นๆนะครับไม่มีอะไรนะครับไม่มีอะไร
จับเชือก จับเชือกค่ะหันหน้ามาชาฟาร์มเดินออกไปค่ะ
เอาออกไปเลยฮะ
มาชาฟาร์มเดินออกไปค่ะจับสะพายไว้ค่ะ
มาซาเดินเดินออกฮะเอาช่วยกันฮะ
อ่า บุญถึงหันหน้ามานี่ก่อน
ไม่มีใครเป็นนะฮะ
บุญถึงหันหน้ามานี่ก่อน
ยายเป็นอะไรไหมดูยายนะฮะยายที่อยู่ข้างล่างเมื่อกี้เนี่ยดูยายด้วย นะฮะดูยาย